ให้ดมก่อนให้ดมก่อน ให้ดมก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวที่จะกินของเดี๋ยวก่อนพี่เหมียวไม่เอาเงียบเงียบเงียบจะกินของให้อร่อยต้องดมก่อนว่าชอบหรือเปล่าไม่เอาไม่เอา ให้ดมก่อนดมก่อนดมก่อน ชอบไหม ชอบอ๋อชอบพี่ควิดพี่ควิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยมันหายไปแล้วเฮ้ย อะไรเนี่ย มาเร็วมาเร็วพี่ควิดเร็ว นี่ วันนี้ ป๋าเลี้ยงตับไก่ ไม้ละ10 บาท แต่มีข้อแม้ว่าพี่ต้องไปซื้อเองนะคะ พี่ไปซื้อเองได้ไหมคะได้นะใช้เงินเป็นนะ หนูใช้เงินได้ ได้ อะไรนี่มีในกล่องนี้ในกล่องนี้ในกล่องนี้มีตังค์ คนละ10 บาท ป๋าให้งบคนละ10 บาทซื้อตับไก่กินนะ นี่ ไปซื้อของไปซื้อของไปถึงแม่ค้านะ ไปถึงแม่ค้า ไปถึงแม่ค้าไม่ต้องแวะแหมพี่ไปรษณีย์มาแวะส่งให้ถึงแม่ค้ารับหน่อย แม่ค้ารับหน่อยรับหน่อยแล้ว
มาติดมานี่แล้ว มาแล้ว
รับ
มาแล้วลูกมา
อ่า
ตลาด เก่งเก่ง เดี๋ยวต้องปิดโอ้หนูจะปิดได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมแกะได้ไหมครับ
แกะเนี่ยกำลังจะ
แกะง่ายครับ ตับไก่หนึ่งไม้
มาเฟรด
พี่มะขวิด
รูดเลยนะ
ได้ครับพี่เมียวมา
มาติดไปทางนี้นะลูก
ให้เมียวให้เมียวเมียส่งเมียส่ง
เอาเมียวมามาติดลูกเอา
เมียส่ง เมียส่ง เดี๋ยวก่อนเมียเดี๋ยวอย่าแย่งอย่าแย่ง
อย่าแย่งอย่าแย่งลูกอย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่งใจเย็นๆ
อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่ง ใจเย็นให้ส่งพร้อมกันครับส่งพร้อมกัน
เดี๋ยวหนูส่งพร้อมกันนะเดี๋ยว
ส่งพร้อมกันใช่
ไม่งั้นมันแย่ง อ้าวเอามาปิดเอาลูกเอาเร็วไป
พี่ควิด
เข้าบ้านเลย
โอ้ยพี่วันนี้พี่รับสองทางเลยไปรษณีย์ก็ได้โอ้ยไปรษณีย์ไม่แจก หรือขอพี่ไปรษณีย์ให้แกะให้หนูเหรอเหรอ เหรอ พี่ไปรษณีย์แกะให้หนูเหรอ ให้พี่ไปรษณีย์แกะให้ไหมให้ไหมให้ให้ค่ะปล่อยไปปล่อยไป เอาขายกันทั้งไปรษณีย์นะ เอามาเถอะเอามากินในบ้านเอามา ขอบคุณมากครับเอาไปดิเฮ้ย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 ไม่ให้ป๋าแกะเลยไงแล้วพี่ควิดพี่ควิด พี่ควิดมาแกะเร็วมาแกะเร็วมาแกะเร็ว มาเร็วมาเร็วปล่อยเร็ว โอ้ย อยู่ เดี๋ยวป๋าแกะให้พี่เมียวมานี่เมียว เมียวมา มา วันนี้ได้กินตับไก่ ซื้อเองเป็นใช้เงินได้ โอเคไปเดี๋ยวป๋าแกะให้กิน แกะ โอ้โหอยากกินมากเลยอะ อยากกินมากเลยเหรอ ฮะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ถือก่อนนะ โอ้โห ฝามันแกะยาก แกะยากมาก เฮ้ยช่วยแกะดิ แกะไงแกะไงแกะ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  ป๋ามีมือเดียวอ่ะ โอ้โหมันแกะยากจริง โอ้โห นี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ให้ดมก่อนให้ดมก่อน ให้ดมก่อนนะ เดี๋ยวที่จะกินของเดี๋ยวก่อนพี่เหมียวไม่เอาเงียบเงียบเงียบจะกินของให้อร่อยต้องดมก่อนว่าชอบหรือเปล่าไม่เอาไม่เอา ให้ดมก่อนดมก่อนดมก่อน ชอบไหม ชอบอ๋อชอบพี่ควิดพี่ควิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยมันหายไปแล้วเฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห มันไวปะเนี่ย ฮะ ไม่ดมเลยพี่อ่ะ ฮะ ป๋าขอให้ดมก่อนก็ไม่ดม แค่ตัวละ2 ชิ้นพอนะคะ นะคะ ดมอีกทีนะดมอีกทีนะดมก่อนนะ ดมดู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  ดมนะดมนะดมนะ ดมก่อนนะให้ดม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 เฮ้ยเฮ้ยอะไรเว้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว อยากกินจริงอ่ะอยากกินมากป่ะทำอะไรก็ได้ อันนี้ทำอะไรก็ได้โอ้โหแล้วก็เอาละ1 2 3ฮึบฮึบ <laughs> หมดเรียบร้อย หมดแล้วได้แค่นี้ก่อนพอแล้ว